โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อ สิบสอง จากรูปตัวอย่างจะเห็นว่าใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่แตกต่างกันสามแบบมาเรียงต่อกัน เพื่อแสดงให้เห็นว่า a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ a ยกกำลังสอง บวก สอง คูณ a คูณ b บวก b ยกกำลังสอง และด้วยวิธีการเช่นเดียวกันนี้ จะใช้ปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากมาเรียงต่อกัน เพื่อแสดงให้เห็นว่า a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสาม เท่ากับ a ยกกำลังสาม บวก สาม คูณ a ยกกำลังสอง คูณ b บวก สาม คูณ a คูณ b ยกกำลังสอง บวก b ยกกำลังสาม ถ้ากำหนดให้มีปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากที่แตกต่างกัน x แบบ และมีปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด y ชิ้น แล้ว x บวก y เท่ากับเท่าใด โดยที่ a ไม่เท่ากับ b สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ เราลองมาดูตัวอย่างที่โจทย์กำหนดให้ก่อนนะคะ ก็คือโจทย์กำหนดให้ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b ยกกำลังสอง ก็คือคำอธิบายของรูปตัวอย่างนี้ ถ้าเราสังเกตดีนะคะ เราจะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ที่มีความยาวด้านก็คือ a บวก b นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมรูปใหญ่นี้นะคะ ก็จะกลายเป็น a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสอง ต่อไปดูถ้าเราจะพิจารณาเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ที่แบ่งอยู่ ก็จะเห็นว่าส่วนนี้จะมีพื้นที่คือ a ยกกำลังสอง ตรงนี้มีพื้นที่คือ เอ บี อันนี้ก็มีพื้นที่ เอ บี ส่วนสี่เหลี่ยมมุมฉากเล็กๆนี้นะคะ จะมีพื้นที่คือ b ยกกำลังสอง ถ้าเอาพื้นที่ทั้งหมดมาบวกกันก็จะได้ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b ยกกำลังสองค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเรามาดูที่โจทย์ของเราก็จะเห็นว่า จะเป็นการหาปริมาตรของรูปปริซึมรูปใหญ่นี้นะคะ หรือว่ารูปลูกบาศก์ที่มีความยาวด้านแต่ละด้านเป็น a บวก b นะคะ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า ถ้าหาพื้นที่หาปริมาตรของปริซึมรูปนี้นะคะ ก็คือรูปลูกบาศก์ที่มีความยาวแต่ละด้านคือ a บวก b ก็จะได้เท่ากับ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสาม แต่ถ้าเรามาแยกย่อยๆดูนะคะ ว่าปริซึมแต่ละชิ้นเนี่ยมีปริมาตรเท่าไหร่ เราก็จะได้ว่าตรงนี้นะคะ จะเป็นปริซึมรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือว่าลูกบาศก์นี่เองนะคะ ที่มีความยาวแต่ละด้านคือ a ก็จะมีปริมาตรคือ a ยกกำลังสาม มาดูปริซึมรูปนี้นะคะ ที่มีความยาว ด้านนี้เป็น A ด้านนี้ก็ A นะคะ ส่วนด้านนี้คือ B ก็จะเห็นว่าเป็นปริซึมที่มี ปริมาตรคือ A ยกกำลังสอง B ดูรูปนี้นะคะ ก็จะเหมือนกันก็คือมีด้านนี้คือ A ด้านนี้เป็น A แล้วก็ด้านนี้คือ B ก็จะมีปริมาตรคือ A ยกกำลังสอง B แล้วก็จะมีรูปปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อยู่ใต้รูป ของรูปลูกบาศก์ที่มีความยาวด้านเป็น A นี้นะคะ อีกหนึ่งชิ้นที่จะมีปริมาตร A ยกกำลังสองบวก B เอ้ย A ยกกำลังสองคูณ B นะคะ อยู่ข้างล่างนี้อีกอันนึงนะคะ มาดูรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นปริซึมรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ที่มีความยาวด้านเป็น A ด้านนี้เป็น B นะคะ แล้วก็ด้านข้างในก็เป็น B ก็จะได้ปริมาตรคือ A คูณ B ยกกำลังสอง รูปนี้นะคะ ก็คือด้านนี้เป็น B ด้านนี้คือ A แล้วก็ ด้านนี้เป็น B ก็จะได้ปริมาตรคือ A คูณ B ยกกำลังสอง รูปนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะได้ปริมาตรคือ A คูณ B ยกกำลังสอง ต่อไปก็จะเหลือ ปริซึมรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปเล็กๆนี้อีกหนึ่งรูปนะคะ ซึ่งมีความยาวด้านแต่ละด้านเป็น B นะคะ เพราะฉะนั้นปริมาตรก็จะได้เท่ากับ B ยกกำลังสาม ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ เราสามารถหาปริมาตรทั้งหมดของ รูปสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ รูปปริซึมเล็กๆที่อยู่ที่โจทย์กำหนดให้ได้แล้วนะคะ โจทย์ถามว่า มีรูปปริซึมรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่แบบ ก็จะเห็นว่า แบบที่หนึ่งนะคะก็คือ เป็นรูปปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีปริมาตร a กำลังสาม แบบที่สองนะคะก็จะเป็นปริซึมที่มีปริมาตร a ยกกำลังสองคูณ b รูปที่สามก็คือปริซึมที่มีปริมาตรคือ เอ บี ยกกำลังสองและรูปสุดท้ายนะคะก็จะเป็นปริซึมรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีปริมาตร b ยกกำลังสามดังนั้นเราก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด สี่แบบที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ คราวนี้ เราก็จะได้ว่า x ของเราเท่ากับสี่ ส่วน y ก็คือจำนวนปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด ก็ นับดูทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ ก็คือมี a กำลังสาม หนึ่งชิ้น a ยกกำลังสอง b สาม ชิ้น แล้วก็ a b ยกกำลังสอง สาม ชิ้น และชิ้นสุดท้ายก็คือ ปริซึมรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีปริมาตร b กำลังสาม เพราะฉะนั้น โจทย์ถามหา x บวก y นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบสอง แต่ว่าเรายังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่สามารถจินตนาการมองรูปแบบนี้ได้นะคะ เราลองมาสังเกตดูจากสมการที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ถ้าดูในสองมิติก่อน ก็จะเห็นว่าตอนนี้ในสมการด้านขวามือของสมการเนี่ย มีพหุนามที่แตกต่างกัน สาม แบบ ถูกไหมคะ ก็คือมี a กำลังสอง มี สอง เอ บี และมี b กำลังสอง แต่จะเห็นว่าที่อยู่ในรูปของ เอ บี ตัวนี้มีทั้งหมด สอง ชิ้น พิจารณาดูจากรูปนะคะ ก็จะเห็นว่าสี่เหลี่ยม รูปนี้นะคะที่มีพื้นที่ a กำลังสอง มี หนึ่ง รูป สี่เหลี่ยมที่มีพื้นที่ เอ บี นะคะ มี สอง รูป และ b กำลังสอง มี หนึ่ง รูป ก็จะเห็นว่ามีทั้งหมดแตกต่างกัน สาม แบบนะคะ ก็คือแบบที่ หนึ่ง แบบที่ สอง แบบที่ สาม แต่มีทั้งหมด สี่ ชิ้น ก็คือมีอันนี้ หนึ่ง ชิ้น อันนี้ สอง ชิ้น แล้วก็อันนี้ หนึ่ง ชิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในสมการนี้นะคะ ที่โจทย์ถาม ก็จะเห็นว่าจะมีแตกต่างกันทั้งหมดคือแบบที่ หนึ่ง a กำลังสาม แบบที่ สอง a กำลังสอง b แบบที่ สาม เอ บี ยกกำลังสอง และแบบที่ สี่ ก็คือ b ยกกำลังสาม เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งหมด สี่ แบบนะคะ ต่อไปถามว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น ก็ต้องดูว่าอันนี้มี หนึ่ง ชิ้น นี้ สาม ชิ้น เอ บี กำลังสอง ก็มี สาม ชิ้น ส่วน b ยกกำลังสามเนี่ยมี หนึ่ง ชิ้น ก็จะตอบได้ว่ามีทั้งหมด แปด ชิ้น ดังนั้น x บวก y ของเราก็จะเท่ากับ สิบสอง ค่ะ